ตำนานขันธปริตรคาถา ภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัดตายในเมืองสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายนำความไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่า ที่เป็นเช่นนั้นเพราะภิกษุมิได้แผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ หากแผ่เมตตาไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ แล้วก็ยังไม่ถูกงูกัดตาย ตระกูลพญางูทั้งสี่ คือตระกูลพญางูชื่อวิรูปักษ์ ตระกูลพญางูชื่อเอราพต ตระกูลพญางูชื่อชัพยบุตร ตระกูลพญางูชื่อกัณหาโคตมกะ ต่อแต่นี้ไป เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่นี้เพื่อคุ้มครองป้องกันตน ขันธปริตรคาถา เป็นบทสำหรับสาธยายแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ นึกถึงคุณพระรัตนตรัย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me me mā maṃ upapādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ข้าพเจ้ามีความเชื่อ มีความศรัทธาในทิพภาวะและบุญบารมีแห่งองค์เทพบุตรนาคราชทั้งสี่ ตระกูลวิรูปักโข ฉัพพยาปุตตะ กัณหาโคตรมะ เอราพตะ ปู่ศรีสุทโธนาคราชแห่งอีสานทิศ ชมพูนาคราชแห่งอุทิศ และพญานาคทุกหมู่เหล่าในทุกทิศานุทิศทั่วสากลจักรวาล ข้าพเจ้าขอถวายดอกไม้มงคล น้ำมันเครื่องหอมและเครื่องบูชาสักการะนี้ ตลอดจนถึงกุศลผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้สร้างตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต จงสำเร็จแก่กองเทพบุตรนาคราชและบริวาร ตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เหล่าจงรับและจงประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม บังเกิดโชคบังเกิดลาภ ความร่ำรวยโชคดี ตลอดจนถึงขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์และสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Imaṃ saccavādaṃ adhiṭṭhāmi buddhaṃ, adhiṭṭhāmi dhammaṃ, adhiṭṭhāmi saṅghaṃ, adhiṭṭhāmi. ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการ สาธุ สาธุ